สวัสดีครับ หญ้าที่ท่านเห็นอยู่นี้คือหญ้าฮาราฟัสบราซิลนะครับ รากม่วงแท้นะครับ อยู่บ้านเลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ ห้า ตำบลวังตะเคอ อำเภอบ้านด่านลานหอย จังหวัดสุโขทัยนะครับ หญ้าตัวนี้เป็นหญ้าที่ให้โปรตีน สิบห้าถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ความหวานอยู่ที่ สิบสี่ บิก กากใยอยู่ที่ ยี่สิบแปด ใบของเขาจะมีความใหญ่ ความกว้างที่ผมวัดได้คือ สี่ นิ้ว ใบใหญ่มากแล้วไม่คายไม่คมไม่คัน ใบไม่มีขน อายุก่อนที่เขาจะขึ้นป้องเป็นท่อนเหมือนพวกเนเปีย หรือหญ้าหวานนั้นต้องรอจนเขาได้อายุ หก เดือนนะครับ ถึงจะมีข้อให้ตัดแบบนั้น ทางสวนเราจึงแยกขายเป็นแบบต้นแขนง แบบต้นนี้เลยครับ ต้นใหญ่ๆนี้ ใบจะใหญ่ ไม่คายไม่คมไม่คัน ดูลักษณะใบนะครับ ด้านหลังจะเป็นมันเงา ใบใหญ่มาก จุดเด่นไม่ค่อยทิ้งใบด้วยนะครับ ทิ้งใบน้อย ลำต้น แบบนี้สมมติเราตัดให้วัว เราตัดนี้ได้เลยครับ เดี๋ยวเขาแตกขึ้นมาใหม่ที่เราขายอยู่ตอนนี้ก็คือ ยี่สิบห้า ต้น ห้าร้อย แล้วก็ ห้าสิบห้า ต้น หนึ่งพัน ราคานี้เรารวมส่งและเก็บเงินปลายทางแล้วครับ มีส่งทุกวันครับ เราจะส่งทุกวัน มีชื่อกลุ่มนะครับ ชื่อหญ้าฮาราฟัสบราซิลท่อนพันธุ์แท้ หญ้าจดสิทธิบัตรราคามาตรฐานนะครับ มีกลุ่มในกลุ่มเฟซ ส่วนเบอร์โทรติดต่อจะเป็น ศูนย์ แปด ศูนย์ สอง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด เก้า ครับ หญ้าเรามีเยอะครับ ทั้งหมดเนื้อที่ที่ปลูกไว้ทั้งหมด สี่ไร่ครับดูลักษณะต้น ลำต้นเขาจะใหญ่ สามารถให้วัวกินได้ทั้งต้นเลยครับ เพราะว่ายังไม่มีข้อ สูงนะครับ ความสูงของเขาจะโตเต็มที่ได้สี่เมตรครับ ใบกว้าง สี่นิ้ว อายุการให้ท่อนพันธุ์อยู่ที่หกเดือน ใบใหญ่ ตั๊กแตนก็ชอบนะครับ ตั๊กแตนเคยจะมาเจาะไป กินเรื่อย ท่อนพันธุ์ที่เราขุดส่งก็จะเป็น ท่อนแบบนี้ เราจะเน้นให้มีรากติดไปด้วยนะครับ มีรากติดไปทุกต้น แล้วเราตัดประมาณนี้ แล้วก็ส่งไปให้ลูกค้า นะครับ มีเยอะครับ สนใจก็ติดต่อมาครับ ขอบคุณครับ